สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับอีฟนะคะใน episode สองค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะตำบลดอนแก้วนะคะอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เข้ามากันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูรั้วบ้านมีพิเศษก็คือเขาจะมีประตูรั้วแบบสองชั้นติดกัน เข้ามาก็จะพบกับลานจอดรถนะคะ ที่มีความกว้างถึง หกสิบห้า ตารางเมตรนะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง สอง คันด้วยกันเลยค่ะ บ้านที่จะเข้าพาไปดูนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ด ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ ป่าตัวพื้นนะคะปูด้วยพื้นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ เป็นลาย standard แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีที่กันฉลุ ซึ่งตรงนี้เขาจะแบ่งห้องระหว่างตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ถัดไปก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ มีห้องครัวอยู่ทางด้านขวามือของยิปเอง ห้องรับประทานอาหารเราก็สามารถจัดมีโต๊ะรับประทานอาหารตรงด้านนี้นะวิวสวยนะคะ เพราะว่าด้านหลังนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าสีเขียว หลังบ้านเราเอง ซึ่งเราอาจจะปรับเปลี่ยนด้านหลังเนี่ยอาจจะต่อเติมเลยก็ได้เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ แต่ว่านี่มาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวตรงด้านนี้เขามีอ่างที่เอาไว้ล้างผักล้างเนื้อสัตว์ให้กับเราแล้ว รวมถึงมีปลั๊กไฟหลายจุดด้วยกันนะคะ เราอาจจะต่อเติมนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟ ตู้เย็น รวมถึงอาจจะทำเป็นปล่องดูดควันนะคะกลิ่นอาหารให้ออกไปจากบ้านเรา และรวมถึงอีฟชอบมากนะคะที่เคาน์เตอร์เนี่ยแข็งแรงมาก มีขนาดที่กำลังพอดีเลย แล้วก็มีตรงนี้เราอาจจะเอาเก็บไว้เป็นถังแก๊สเนาะ ตรงนี้จะเป็นเป็นตั้งเป็นเตาอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงสามารถเก็บด้านข้างล่างนี้ด้วย สามารถต่อเติมด้านข้างได้นะคะ เหมือนเดิมอาจจะเป็น ดี ไอ วาย แปะเอาไว้นะคะ เอาไว้ห้อยพวก พวกช้อนทัพพีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีห้องน้ำด้านล่างด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ ว้าว ทุกคนห้องน้ำด้านล่างกว้างมาก ซึ่งเขาแบ่งโซนเปียกนะคะ แล้วก็โซนแห้งได้อย่างชัดเจนเลย มี shower ให้ด้วย เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน แล้วก็มีขนาดกว้าง อีฟรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะให้ทุกคนไปแวบดูสวนกันด้านหลังกันไปกันค่ะ มาค่ะ สวนด้านหลังนี้กว้างมากเลยนะคะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวอีจะมาบอกนะคะว่าสวนเนี่ยกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าจะพามาเดินดูกัน นี่ไง กว้างมาก หญ้านี่เป็นหญ้าจริงๆนะคะ แล้วก็เขาดูแลดีมากเลย พื้นที่ด้านหลังนี้เขามีสปริงเกอร์ให้ด้วย เราอยากจะปรับเปลี่ยนด้านหลังนี้นะบ้านนะคะ อาจจะเป็นที่นั่งปิกนิก ที่กินลมชมวิว อาจจะมีโต๊ะมีจัดสวน หรือใครอยากทำสระว่ายน้ำเพิ่มก็เป็นไปได้ หรืออาจจะทำเป็นบ้านชั้นเดียวเพิ่มด้านหลังก็ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาคิดเผื่อไว้แล้วว่าเอออยากให้มีพื้นที่ให้เราต่อเติมเพิ่มได้อย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังนี้แล้วก็อาจจะเป็นที่ตากผ้าได้ แล้วเอาเครื่องซักผ้าวางด้านหลังนี้ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปค่ะ ปิดประตูก่อนนะแดดร้อนมากเลย ก็เดี๋ยวจะไปดูชั้นสองกันนะคะ มาทางด้านนี้ค่ะ โอ้ลืมตรงนี้ตรงนี้มีห้องเก็บของด้วยทุกคน มีไฟจุของได้ พวกไม้กวาดของใช้ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เอาเก็บไว้เราเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ชัวร์ ไปชั้นสองกันเถอะ ค่ะตอนนี้นะคะเราขึ้นมากันที่ชั้นสองของบ้านกันแล้วนะคะ ตรงนี้เองนะคะก็เป็นเป็นพื้นที่เดินตรงกลางเนาะซึ่งเขาเนี่ยจะใช้เป็นกระจกนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะใช้เป็นสแตนเลสนะคะ ส่วนตัวพื้นก็จะเป็นไม้ลามิเนตนะคะ ตรงนี้เราก็จะเจอกับเป็นห้องน้ำรวมเนาะที่เป็นห้องน้ำห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามเขาจะใช้ร่วมกันนะคะ มาดูห้องนอนห้องที่สองและห้องที่สามกันก่อน ซึ่งห้องที่สองนะคะเขามีขนาดอยู่ที่สามเมตรยี่สิบห้าคูณสี่เมตร ส่วนไฟด้านบนนี้นะคะก็จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งวิวด้านหลังเนี่ยเราก็จะเจอกับสวนที่อีฟเพิ่งออกไปชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ แอร์อีฟก็ยังไม่ได้บอกขนาดของสวนเหมือนกันดูสิ กว้างมากเลยก็คือสิบคูณแปดเมตร ก็อากาศดีด้วยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะไปดูห้องนอนนะคะ ห้องที่สามกัน ซึ่งห้องที่สามนะคะจะมีขนาดเล็กกว่า จะมีความกว้างคือสามเมตรยี่สิบห้าคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ห้อง Master Bedroom ที่มีขนาด ใหญ่ถึงสี่คูณหกเมตรนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ที่มีพิเศษของห้อง Master Bedroom ก็คือมีระเบียงทางด้านหน้าห้องเลยนะคะ ระเบียงตรงนี้เองเขาอ่ะก็จะตกแต่งด้านหลังเนี่ยเป็นด้วยไม้ระเนงนะ ทุกคนเห็นก็ทางเดินมันก็กว้างอยู่นะทุกคนนี่ แล้วก็มีลายฉลุตรงนี้ด้วยที่เขาเอาไว้ตกแต่ง ถ้าเราเห็นมันก็จะเหมือนตรงข้ามหน้าบ้านของเราเนาะ ที่เขาตกแต่งเป็นลายฉลุไว้นะคะ อาจจะมาจิบลมชมวิวหรือชิมกาแฟตรงนี้ได้ เพราะว่าอากาศก็ดีอยู่เด้อ แต่ถ้าร้อนไปก็ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไหม้ <laughs> มา แล้วก็เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันนะคะ มาภายในห้องน้ำก็แบ่งเหมือนเดิมค่ะ มีโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีสุขภัณฑ์ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครอยากที่จะนัดมาดูบ้านหลังนี้หรือยังบ้านสองชั้น หรือถ้าเกิดใครสนใจชั้นเดียวใน episode หนึ่งก็สามารถติดตามมาได้ แล้วก็เป็นวิวฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นบ้านชั้นเดียวที่อีฟมารีวิวเป็นคลิปวิดีโออันที่หนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ถัดข้างกันเลย ขอสรุปอีกรอบนึงนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสำหรับขายค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ เป็นบ้าน สอง ชั้นค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สนามหญ้าหลังบ้านขนาดใหญ่ข้างหลังด้วย รวมถึงราคาขายนะคะอยู่ที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเพียงเท่านั้นนะคะ ที่โครงการแห่งนี้นะคะไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ เป็นบ้านนอกโครงการนะคะ ที่อยู่ใกล้เมืองสามารถเดินทางสะดวก อยู่ใกล้กับโรงเรียนวิทยาลัย โรงเรียนสารภีวิทยา แปดเก้าพลาซ่านะคะ มีตลาดยางนึงด้วยของกินแถวนี้มีเพียบค่ะ รวมถึงใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งด้วยนะคะ แล้วก็เช่นโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์ดเนี่ยค่ะ จากที่นี่นะคะเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่นะคะก็ประมาณแค่ สามสิบ นาทีเพียงเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อบ้าน แต่ว่าช่วยกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย